วันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เรือนจำเขาฟ้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราไปดูข้างในกันเลย
ได้ ไปป้อนกระต่าย กระต่าย อ้าวเอาไหม
โหมาถึงให้กระต่ายก่อนเลย
ไอ้กะ
นี่นี่ที่เรือนจำก็จะมีชุดอาหารแบบนี้เลยป๊าป๊า นี่นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองทุกคน โอ้กระต่ายตัวนี้น่ารักมากเลย
โหขนฟูมากเลยตัวเนี้ย
กินได้ทุกตัวเลยเหรอ
กินได้ทุกตัวไม่ได้มาให้เร็ว
ไม่ได้นะ
ขนมปังได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาขนมปังลูก
นี่นี่ตัวนี้รออยู่
เดี๋ยวมันท้องอืด
อ้าว เอ๊ะไหม อันนี้จ้ะ
กินให้แล้วกินให้แล้ว ตัวนั้นน่ารักจังเลยอ่ะขนฟูมากเลยเออเอามาก็ถือถ้วยแครอทไปเลยก็ได้ครับแบ่งน้อง
โอ้มันวิ่งกันมาใหญ่เลยมันมารอแล้วเนี่ย
ไปป้อนตัวอะไรต่อดี นมมา โอเค มาแล้ว ร้อนได้เลย ตัวอะไรมีเขาน่ะกวาง แพะมามานี่แพะมีนม มานี่มานี่มีนม มีนมมานี่มานี่ นม เล็กเอาตัวเล็กเอ้ยเอาตัวเล็ก
เอียงยกขึ้นสิครับยกขึ้นยกขึ้นเออ
จับมันแน่ๆนะ ผมมากินใหญ่เลย
กินอะไร
เสียงอะไร
ก็เสียง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือสองมือแล้วสอง
ไอ้ตัวนั้น
จับไว้สองมือนะมันดึงแรงนะ เดี๋ยวมันเอาขวดไป โอ้กินใหญ่เลย
เออนี่ค่ะ นี่นี่นะมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วน่ะเอาขนมปังให้นะ
มันไม่ลินขนมปังให้ตัวนี้เร็วตัวนี้วิ่งมาหาแล้วไม่ลิน หมาสองตัวแย่งกันโอ้ตัวใหญ่มาแย่ง
อย่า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  มันจะไม่กล้าแล้ว
ตัวนี้น่ารัก
ไม่ลินให้เลย โอ้กินขนมปัง
ชอบไหมชอบไหมมามา
นี่เอาไหม
ผมไม่ยอมกินนมด้วยตัวเนี้ยจะกินขนมปัง
ใช่ มีขนมปังเหรอ
เอาขนมปังให้
อ้าว
นมอ่ะนมต้องไปป้อนตัวเล็กค่ะนี่ต้องป้อนกับแม่ค่ะ มา
อ้าว
เอาป้อนตัวนี้เหรอคะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชอบไอ้ตัวนี้
เอานมให้
เฮ้ย
ไม่เอาไม่กินนมมาลูกมันโตแล้วอ่ะ นี่มามามาป้อนตัวเล็กมา
เนี่ยตัวเล็กกินนม
อ่ะ
อ๋อย่าให้กินแล้ว นู่นมากันใหญ่เลย
อ้าว
พ่อกระดิกหางด้วยนะ
เดี๋ยวให้
ไม่เรียนเอาย่าให้เร็ว
โอเคโอเค อ้าว เฮ้ย เยอะ
พอพอ
โผล่หน้ามาแล้ว
ไม่เรียนมันโผล่มาแล้วมันจะแย่งที่มือแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเต้เอาให้
ไม่เอาหนูดื้อเนี่ย
นี่หมาวิ่งแข่งกันแล้วมาเตอร์ โอ้หมาวิ่งเร็วมาก มาแข่งกัน
ไม่มาที่วิ่ง
มีหมาตัวเล็กด้วย
วิ่งเร็ว
นี่มาเร็ว มากินหญ้าเร็ว
เออเรียกแล้วมา
มาแล้วเฮ้ย
นี่ม้ามาหาเราแล้ว <coughs>
ไปตรงไหน
ไม่เห็น
ไอเดียให้ดู
โอ้ค่อยๆเคี้ยวด้วยม้าอ่ะ
เหี่ยวละ เหี่ยวเลย เฮ้ยเลย โอเคโอเค
พ่อสองตัวนี้
ตอนนั้นยังเล็กอยู่นะ
อิ่มยัง อ่ะกินอีก
ค่อยๆเคี้ยวเหรอ มาให้แม่กับมิลินกิน
เล่นป้อนม้าไหม
มาตั้งแต่บ้าน
อ่ามาสเตอร์ป้อนม้า
มาใจดีมาก
ม้าตัวนี้จะดีเหรอ
ใช่เขาค่อยๆกินเขาเรียบร้อยมากเลยนะเตอร์
มีเรียนป้อนมาก
กินนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงตัวอะไร
เฮ้ยพ่อพ่อเขา
มาแกล้งกันมาแกล้งกันออกออก โอ้ตัวนี้หัวติด
ออกไป
เขา
อ่าไปไปไป
แล้ว แตงโมจะให้อะไรดี
เฮ้ยตัวนู้นมันแกล้งตัวนู้นตกน้ำเลย
เฮ้ยมันเล่นน้ำ มันเล่นน้ำ
ไอตัวใหญ่แกล้งตัวเล็กตกน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย
เล่นน้ำ เล่นน้ำ
หัวเราะได้ไง
อ้าวเอาหญ้าไปเลี้ยงกวางกัน กวางกินอะไร
ตาตามมาไม่ได้ ควรกินแล้ว ฮะ ควรกินแล้ว
กวางกินหญ้าได้
ย่า
นี่กวาง เรียกกวางมาเร็ว
เธอ
มันนอนกันอยู่
ห้ามห้ามห้ามมา
แพะตามมาเหรอ
ห้ามมา
ลูกกวางนอน
กวางเขาสวยไหม กวางเขาสวยมาก มันนอนกันอยู่พักผ่อน
ของเรากินไม่ได้นะคะ เขาสับนะคะ
ไก่
ได้ยินเสียงไก่เหรอ ไก่อยู่ข้างหลังนู่นนี่ตัวอะไรอีกัวน่า
ไหนกินไปแล้ว
อีกัวน่าเกาะไม้อยู่ นี่อันนี้คือของกินของมัน แครอทแตงโมขนมปัง
นกยุง
นี่อีกตัวหนึ่งสีเขียว
นกยุนอ่ะ นกยุนกินอะไร
นกยุง
กินอะไร
มาดูนกยุงอยู่ตรงนี้
ไก่กินนะครับพ่อ
นี่ไงมันเดินมาหาเราแล้ว
ทำไมมันเดินมาหาเรา
ดูตัวนู้น โอ้ตัวนู้นหางยาวมากเลย
เอ๊ะ
นู้นหางอย่างยาว
จะขึ้น อันใหญ่
แบ่งแบ่งแบ่งอาหารกันอยู่ อ่าไม่ลินทีไหนไหน
กิน ไหม
ไหนไม่ลินทำอะไรอยู่คะ
ให้แล้วจุนมันไม่กิน
นกยุงไม่กิน
น้องยุงไม่กินเหรอลูก
มันเต่าน้ำ เต่าน้ำกินอันนี้ไหม
นี่ไงแตงโมก็ให้ไว้
แตงโมมัตตลอนให้
อ่าใส่ใส่ไว้ให้อันหนึ่ง ใส่ถาดไว้ เดี๋ยวเต่าก็ขึ้นมากินถ้ามันหิว
ใช่
นี่มาเตอร์โผล่หัว
เฮ้ย เล่นน้ำอยู่สองตัว
ตัวนู้นหัวไปไหนมันต้องหัวมุดอยู่ในน้ำน่ะ
ตัวนั้นดำน้ำอยู่
ดำน้ำนานมาก
ใช่
น้อย
นู่นมาเลย
ป้าลูกม้าน้อย
ให้มันอยากกิน
เอาหญ้าให้ม้าน้อย
ป้าม้าน้อยมา
เอายื่นห่างๆนะ
เฮ้ย มาใหญ่มัน
แล้วก็ค่อยไป
ไม่เป็นไรไปกับพ่อไม่ต้องกลัวม้าน้อยเขาต้องมีม้าใหญ่คอยดูแลลูก
อ่ะยื่นยื่นให้ห่างๆเลยพอให้งั้นอ่ะ
น่ะน่ะ พ่อลินอยากให้
ม้าน้อยอยู่ข้างหลัง เอาอันยาวๆมาไม่เรียน
โดนโดนตูด เตอร์เมื่อกี้ อ๋อม้าน้อยเขาตามแม่เขาครับลูก ม้าน้อยยังเดินไม่ค่อยเก่งเลยม้าน้อยเขาตามแม่เขา เขาคือม้าน้อยลูกเห็นปะแม่เขาจะดูแลตลอดเลยเหมือนแม่ดู
เออแต่แบบ
เฮ้ยเขายื่นหน้าออกมาด้วย
อาเตอร์เอาอันยางมาให้เขาอันเมื่อกี้ลูก เขาจะกินเขาจะกิน อ่ะนี่ ว้า
น่ากิน
กินไปแล้ว
ให้ตัวต่อ
เฮ้ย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 ม้ากิน
ไปให้ตัวต่อไปกัน
ไปตัวต่อไปกัน
ข้าวเปลือกเนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้ไก่คิวกี้
ไข่ชูกี้ ไก่ชิวกี้กินหญ้า ไก่ชิวกี้กินหญ้า เพราะไก่ชิวกี้กินหญ้าใช่ไหม
นี่ตัวนี้ไก่ฟ้า ไก่ฟ้าอยู่ไหน
ไก่มันทำไมมา
อยู่นี่ นกพิราบขาว มาเต้นนกพิราบเต็มเลย
อะไร ตัวนั้นชอบกินหญ้าเหรอ เป็ดเหรอ
นี่เป็นนกพิราบขาว
กระขาวเหรอ
ใช่
เอา หญ้า อืม
นกพิราบกินหญ้าไหม ไม่กิน
เหรอ
นกก็กินแตงโมนะ
วันนี้โซน กรงนก ดูกันที่มีนกอะไรบ้าง
น็อตต้องกินเป็น
นก cockatiel นกแก้วคอนัว
อืม
หงส์หยก เลิฟเบิร์ด
น้อย ผมรู รูไม่ใหญ่ ไม่พอ ค่ะเอาครูให้ที่ไหนไหม
เอาแตงโมให้เหรอ
อืม
อ่ะ แตงโมให้นก
มันก็กิน
หารูเข้าหรือเรียก
เอาใส่กรงไว้
ใส่ไม่
ยื่นไปในถาด มันมีถาดใส่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้อะรูมันเล็ก
ใส่ถาด อ่ะ เดี๋ยวนกก็ลงมากิน
โอ้ยตัวนั้นน่ารักจังเลย
ตัวสีขาวอะเหรอ
สีขาวสวยไหม
โอเค
ไปดูไปดู แตงโมแพะกินได้นะกลับไปฝากแพะก็ได้นะคะ
มันกลับไปฝากแพะ
อ่ะเดี๋ยวแตงโมที่เหลือไปให้แพะกิน
ไปให้แพะกลับไปหาแพะ
บ๊ายบาย
มัน
อ่าที่เหลือเรากลับมาให้แพะ นี่ตัวนี้วิ่งมาตัวแรกเลย มาให้ไหม
ให้ตัวนั้น
นี่ตัวนี้ตามมาให้ตัวนี้เหรอ อ่า แตงโมให้
เฮ้อ
เออ โอ้ มันจะปีนออกมาแล้วนะ
เหรอ
มันรอกินอยู่
จะกินป้ายแล้ว มันจะกินป้ายอ่ะ
น่ะเขากินเรียบร้อยเขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องโยนก็ได้ลูกเขากินเรียบร้อยตัวเล็กไม่กินแตงโมเหรอ
กิน ตัวเล็กกินอ่ะ
เขาอยากกิน เอาปะ
ซื้อหญ้ากันมาใหม่
มันเรียกหนูแกตบี้
นะ
นี่มันมาหาใหญ่เลยมันอยากเล่นกับเรานะ
ซื้อหญ้ากันมาใหม่
มันกินหญ้าแห้งตัวเนี้ย
หญ้าแห้ง
ใช่ มันวิ่งไปตากแดด
กินหญ้าแห้งทุกตัว
โอ้ตรงมีบ้านเขาด้วย
กินหญ้าแห้งทุกตัว
บ้านหลังน้อย
ปกติมันก็กินไอ้ที่มัน สีน้ำตาลนั่นใช่เหรอ
ใช่ครับ หญ้าแห้ง
ไปซื้อสีน้ำตาลกัน
เขากินอาหาร
เนาะไปซื้อสีน้ำตาลทานกันหมด
นี่เราไปซื้ออาหารปลามา มีที่ให้อาหารปลาเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ปลาตะเพียนเต็มเลย
อ๋อ ยังไม่หมด
โยนไปให้ตะเพียน นู่นโอ้โห
โอ้ย
โหแย่งกันกินใหญ่เลย
อะไร
โยนไปทางโน้นเดี๋ยวทางโน้นหมดทีไอ้เพียง โดนหัวเราเนี่ย เออ อยู่บนพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไปไหนต่อ
ระบายสี
ระบายสีเรากำลังเข้าซุ้มประตูไม้ไผ่
ตอนนี้ก็จะเป็นคริสต์มาส มาแล้ว
มาเลือกคุณปัตเตอร์ระบายสีกันนะ เดี๋ยวจะระบายรูปดิ เอาตัวอะไร ไม่เล่นเอาไหม ไม่เล่นไปเลือกมาหนึ่งตัว
นี่เรา
นั่ง นั่ง นั่งโต๊ะไหน
นั่งไปเลือกโต๊ะเลย ที่นี่นะครับ มีปูนปลาสเตอร์ระบายสีด้วย โอ้สีอะไรนะ สีส้ม มิลินระบายตัวอะไร ของมิลินเป็นตัวอะไร โอ้หน้าดำเลยหน้ามืดไปแล้ว
อุ๊ยของพีเตอร์น่ารักจัง
ก็
นี่ของ
เลย
มันคือ
มาสเตอร์เป็นลิงเหรอใช่คิงคองไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่คิงคอง
แล้วเป็นตัวอะไร ลิงเหรอ
ลิง สีเขียวยังไม่ได้ ขอสีเขียว
สวยไหมคะลิงสวย
น้ำเริ่มเป็นสีเขียว เฮ้ย หน้ามืดหมดเลยของลินอ่ะของลินมีแต่สีฮาโลวีน อืม สี
ไหนอ่ะหน้ามืดไหมลิง
อ่ะเดี๋ยวระบายสีกันต่อเลยนะ
เดี๋ยวนี้เราก็จะไประบายสีกันก่อน
เจอ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Master Milyn ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณ